สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาไปฟังเพลงกลอนลำเพราะๆนะคะ จากน้องมายวรัญญาแสงทองฟินแลนด์นะคะ จะไพเราะขนาดไหนนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ รับรองนะคะ ทุกคนต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ
มรสุมรุมเร้า ปานไฟเผาจู๋จี๋ พ่อกะมาปายหนี ย่ากะรับบ่ได้ ไทบ้านกะด่านำ แม่นางเอ๋ย มันแฮ่งทุกข์กะแฮ่งซ้ำเติมเติมทวีนา บ่มีหลักให้จับพิง ทุกสิ่งมันสูญสิ้น ก้มลงดินแหงนมองฟ้า ในอุรามันหนักหน่วง แม่เลยเป็นบ้าป่วง คุมสติบ่ได้ ทั้งผัวไห้อยู่บ่เซา มรสุมรุมเร้า ปานไฟเผาจู๋จี๋ พ่อกะมาปายหนี ย่ากะรับบ่ได้ ไทบ้านกะด่านำ แม่นางเอ๋ย มันแฮ่งทุกข์กะแฮ่งซ้ำเติมเติมทวีนา บ่มีหลักให้จับพิง ทุกสิ่งมันสูญสิ้น ก้มลงดินแหงนมองฟ้า ในอุรามันหนักหน่วง แม่เลยเป็นบ้าป่วง คุมสติบ่ได้ ทั้งผัวไห้อยู่บ่เซา
เพราะมากๆเลยนะคะ บทโศกนะคะ กลอนลำนะคะ น้องมายวรัญญานะคะ ร้องได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ น้องมายนะคะ มีสำเนียงเสียงเอื้อนนะคะ ของหมอลำโดยแท้เลยนะคะ เป็นเด็กสาวนะคะ ที่ร้องหมอลำได้ไพเราะมากๆ คนหนึ่งเลยนะคะ แอดชอบฟังมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องมายวรัญญาด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ